Enjoy ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ Griptok resin กันอีกแล้วนะคะ วัสดุที่เราจะใช้ทำในวันนี้ก็จะเป็นฟีโม่เล็กๆ จิ๋วๆ น่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็เรซินค่ะ วันนี้จะมีขั้นตอนการทำที่แปลกไปกว่าคลิปอื่นยังไง เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยค่ะ และสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแม่พิมพ์ซิลิโคนตัวนี้นะคะ เอาไว้สำหรับทำตัว Griptok โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ จะเป็นแบบรูปแบบวงกลม รูปแบบขอบหยักๆ หรือว่ารูปแบบหัวใจก็มีให้เลือกใช้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยล่ะค่ะ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว Griptok นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบไม่มีขอบนะคะ แผ่นจะบางๆนิดนึง เดี๋ยวเราแกะให้ดูค่ะ นี่นะคะจะเป็นแบบใส แล้วก็ตัวนี้จะบางๆ ดึงออกมาได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวฟีโม่นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยว่าจะใส่อะไรก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นของที่เราใช้ในคลิปที่แล้วที่เป็น เอ่อ เชคเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ในคลิปนี้ด้วยค่ะ และเมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะผสมเรซินกันเลยค่ะ ผสมในอัตราส่วน ยี่สิบต่อสิบ นะคะ เราจะทำทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ ก็จะผสมไวๆกันเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะผสมกันเป็นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าอัตราส่วนเรซินมันก็ชั่งไม่ยากนะคะ แล้วก็จะใส่กากเพชรเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ เป็นกากเพชรสีขาวค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามแต่ชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เนื้อเรซินเข้ากันนะคะ ผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเรซินเทใส่แม่พิมพ์เลยค่ะ เราจะเทแบบไม่เยอะมากนะคะ เทเป็นแค่รองพื้นไว้เฉยๆค่ะ สองอันนี้เราจะทำเป็นสีใสนะคะ ส่วนอีกอันที่เป็นแตงโมเราจะใส่สีเข้าไปให้มันดูแบบมีสีสันน่ารักขึ้นค่ะ แล้วในการทำทุกครั้งเราก็อย่าลืมเอาไฟแช็กนะคะ มาไล่ฟองอากาศด้วยนะคะ เดี๋ยวฟอง เดี๋ยวชิ้นงานของเราจะมีฟองนะ จะไม่สวย แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยฟีโม่อะโวคาโดจิ๋วของเรานะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยค่ะทุกคน ใครจะสะดวกเรียงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเทไปทีเดียวให้แบบมันสุ่มชิ้นงานก็ได้นะคะ สวยเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มเรซินนะคะ เทลงไปให้เต็มพิมพ์เลยค่ะ แล้วก็พยายามกดฟีโม่ของเรานะคะ เพราะว่ามันมีน้ำหนักเบาหรือว่าระวังเวลาที่เราเทเรซินเนี่ย ตัวฟีโม่มันจะลอยขึ้นมานะคะ พยายามเอาอะไรก็ได้กดลงไปให้มันจมลงไปค่ะ อีกอันนึงเราก็จะแต่งด้วยฟีโม่ดอกเดซี่จิ๋วของเรานะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะใส่แบบ เทๆลงไปแล้วก็ใช้ ไม้เกลี่ยๆเอานะคะ ส่วนอันสุดท้ายเราก็จะผสมสีเรซินเข้าไปด้วยนะคะ เราจะใช้เป็นสีแดงกับสีเหลืองนะคะ เพื่อให้มันดูแบบสดใสเข้ากับแตงโมของเราค่ะ เราจะเทเรซินสองสีอันนี้นะคะ ลงไปในแม่พิมพ์เพียงแค่ครึ่งพิมพ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้ง แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะ พอตัวเรซินสองสีที่เราเทไว้ครึ่งแรกแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่ฟีโม่ลงไปนะคะ แล้วก็เททับอีกชั้นหนึ่งด้วยเรซินใสธรรมดาค่ะ เทเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งให้เขาแห้งอีกรอบนึงค่ะ และพอเรซินชั้นที่สองของเราแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแกะออกมาแล้วก็ติดตัว Griptok ของเราเข้าไปค่ะ ในการติดตัว Griptok นะคะ เราจะใช้เป็น epoxy resin ทาบางๆที่หน้าด้านใดด้านหนึ่งของเรซินที่เราหล่อไว้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆแปะตัว Griptok ของเราลงไปให้ตรงกลางที่สุดค่ะ วางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งให้เขาแห้งเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าใครเป็นเรซิน ยู วี ก็เอาเข้าเครื่องอบ ยู วี สักประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะหลังจากที่เรซินด้านหลังแห้งแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ Griptok ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ น่ารักน่าใช้ไหมคะ ในความรู้สึกนะคะ เรารู้สึกว่า Griptok ตัวนี้จะแข็งแรงทนทานกว่าตัวที่เราเคยทำมานะ เพราะว่าเป็น Griptok ที่เราหล่อขึ้นเองอะ ตัวหน้า Griptok จะมีความหนาทนทานกว่าโอเคค่ะ ถ้าใครชอบลายไหนนะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ EnjoyCraft ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ